ทำไมไทยกับกัมพูชาถึงมีประวัติศาสตร์ที่พันกันแน่น เคยสงสัยไหมว่าทำไมไทยกับกัมพูชาถึงมีความเกี่ยวข้องกันมาตลอด ทั้งที่วันนี้เราต่างมีภาษาวัฒนธรรม และการปกครองตัวเอง แต่ในอดีตทั้งสองประเทศเคยเป็นเหมือนคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่มีทั้งความร่วมมือแข่งขันและถ่ายทอดวัฒนธรรมกันอย่างแนบแน่นมานานนับร้อยปี 1. จุดเริ่มต้นที่รากลึก ขอมกับไทย สมัยก่อนอาณาจักรขอมหรือเขมรที่อยู่ในดินแดนกัมพูชาปัจจุบัน เคยยิ่งใหญ่สุดๆ เป็นศูนย์กลางอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อิทธิพลของขอมแผ่เข้ามาถึงแผ่นดินไทยทั้งศิลปะ วัดวา สถาปัตยกรรมไปจนถึงศาสนา พวกเราเลยเห็นร่องรอยของวัฒนธรรมขอมในเมืองโบราณหลายแห่ง เช่น สุโขทัย อยุธยา หรือแม้แต่นครปฐม ในยุคนั้นยังไม่มีคำว่าประเทศแบบชัดๆ พื้นที่บ้านเมืองจะอยู่ในระบบที่เรียกว่าแมนดาลาคือเมืองใหญ่มีอิทธิพลแผ่ออกไป แล้วเมืองเล็กๆ ก็ค่อยๆ ซ้อนทับกันอยู่ ทั้งไทยและเขมรเลยมีความสัมพันธ์กันแบบซับซ้อน ทั้งร่วมมือกันและแข่งกันไปด้วยในตัว 2. การเปลี่ยนผ่านอำนาจ จากขอมถึงอยุธยาปี 1431 หรือพศ 1974 กองทัพอยุธยาได้บุกเมืองพระนครหลวงณแองคอร์แตมเปอร์ ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ อาณาจักรขอมเสื่อมลง อำนาจเปลี่ยนมือ ไทยกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในภูมิภาคแทน แถมดินแดนอย่างเสียมราฐหรือพัตบองก็เคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของไทย จนถึงยุคฝรั่งเศสเข้ามาล่าอาณานิคม ถึงจะมีการตีเส้นเขตแดนชัดเจนเหมือนทุกวันนี้ 3. วัฒนธรรมที่เหมือนต่างกันอย่างน่าทึ่ง ลองสังเกตดูดีๆ ภาษาไทยโดยเฉพาะราชาศัพท์ มีคำที่ยืมมาจากภาษาเขมรไม่น้อยเลยนะ ทั้งศิลปะ ดนตรี รำ และพิธีกรรมต่างๆ ก็คล้ายกันมาก เพราะต่างได้รับอิทธิพลจากกันและกัน แต่ก็ไม่ใช่จะกลมกลืนกันทั้งหมด เพราะบางครั้งก็มีการถกเถียงกันว่าใครเป็นต้นตำรับของอะไร อย่างเช่นมวยไทยกับกุนขแมร์หรือปราสาทพระวิหาร ที่เคยเป็นจุดปะทะสำคัญระหว่างสองประเทศ 4. แล้วตอนนี้ล่ะ ยังเกี่ยวพันกันอยู่ไหม คำตอบคือมากกว่าเดิมอีก แม้จะมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนบ้าง โดยเฉพาะรอบปราสาทพระวิหาร แต่ไทยกับกัมพูชาก็ยังค้าขายทำธุรกิจและมีแรงงานเขมรจำนวนมากในไทย ทั้งสองประเทศยังทำงานร่วมกันในภูมิภาค ทั้งด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และการพัฒนา